สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP สองนะครับการทำตัว ชุด แอร์ล็อคเกอร์ นะครับของ Toyota Land Cruiser vx แปดสิบ นะครับ อี พี ที่แล้วนะครับอาจารย์นุก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานของตัว แอร์ล็อคเกอร์ นะครับไปเบื้องต้นนะครับและก็ อี พี นี้นะครับอาจารย์นุจะพาไปเจาะลึกถึงขั้นตอนการประกอบนะครับในส่วนของ แอร์ล็อคเกอร์ นะครับจุดสำคัญนะครับจุดที่บอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับในการติดตั้งนะครับจุดที่เราต้องระวังในการติดตั้งตัว แอร์ล็อคเกอร์ นะครับของ ARB วันนี้อาจารย์นุขอต่อ EP สองนะครับตามอาจารย์นุมานะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับผมเชิญครับเดี๋ยวตามผมมาครับ ครับผมหลังจากที่เราเจาะนะครับวัดขนาด หาตำแหน่งจุดเจาะที่จะเอาลมเข้าไปในชุดเฟืองท้ายนะครับทีนี้นะครับเราก็มาทำตาบเกลียวนะครับตาบเกลียวเข้าไปขนาด เอ็ม สิบสาม คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับเกลียวที่ตาบเข้าไปนะครับขั้นตอนการตาบเกลียวเนี่ยนะครับก็คือ ตอนเจาะเนี่ยนะครับข้อควรระวังก็คือไอตัวดอกสว่านนะครับมันจะทะลุไปจิ้มไอตัวเฟืองเดยหมูข้างในแล้วก็ เจาะนำศูนย์แล้วก็เจาะจริงเนี่ยนะครับเจาะจริงดอกค่อนข้างที่จะใหญ่ใช้ขนาดดอกสว่าน เจ็ดทับสิบหก นะครับหนนะครับในการเจาะแล้วก็ตัวตาบเกลียวเนี่ยนะครับดอกตาบเกลียวนะครับจะเป็นขนาด สิบสามคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับตาบเกลียวหยาบเข้าไปนะครับตอนนี้ก็คือการตาบเกลียวเนี่ยระวังตอนที่เราตาบเริ่มต้นเนี่ยครับไอตัว ดอกตาบเนี่ยนะครับมันจะล้มนะครับเกลียวจะสึกเกลียวจะไม่สวยนะครับตัวนี้ก็ ต้องทำอย่างพิถีพิถันนะครับสำหรับช่างที่มีความชำนาญแล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ช่างที่เริ่มที่จะตาบเกลียวใหม่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะระวังนะครับผมเรามาเริ่มการตาบเกลียวเลยครับ ตอนนี้ผมทำเกลียวไปแล้ว โดยประมาณนะครับ หลังจากที่ตาบเกลียวเสร็จนะครับต้องเอาชุด เฟืองท้ายตัวนี้ ไปล้างทำความสะอาดพวกเศษ เศษที่เราเจาะนะครับเศษเหล็กพวกนี้นะครับผมโอเคครับอาจารย์นุจัดการก่อนครับ ครับหลังจากที่ล้างเสร็จนะครับอาจารย์นุก็จะนำตัวข้อต่อนะครับเข้ากับตัวเกลียวที่เราตาบเสร็จนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับอาจารย์นุก็ใช้ตัวเทปพันเกลียว นะครับงานประปาทั่วไปนะครับ เป็นตัว ซีลตัวน้ำมัน เพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งนะครับผมใส่ไป เทคนิคการพันก็ ไม่แนะนำนะครับคือถ้าเราพันผิดด้านเวลาขันเข้ามันก็ไอตัวเกลียวตัวนี้ <laughs> มันก็จะเขาเรียกคลายตัวออกนะครับผมใส่ตัว ล็อกไทให้ด้วยครับ ตอนนี้คือ สำคัญตอนตำแหน่งการเจาะนะครับ เพราะว่าด้านในมันจะเป็น เฟืองไดหมูอยู่ข้างในนะครับ เจาะชิดเกินไปก็จะโดนสันขอบข้างในนะครับเจาะลงลึกไปเวลาเราสอดสาย ท่อลมออกมาเนี่ย ก็จะมีปัญหาอีกนะครับตัวนี้ก็คือ เพื่อความพอดีนะครับอาจารย์นุ โดยประมาณ ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับวัดจากขอบบนแล้วก็ไอตัวสันตัวนี้มานะครับประมาณ จากขอบเลยแนวประมาณสองเซนนะครับที่อาจารย์นุเลือกตำแหน่ง ตัวนี้ จะมีถ้าเรา ทำไม่ดีนะครับก็ เป็นตัวน้ำมันเฟืองท้ายนะครับที่จะออกตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้อง ป้องกันนิดนึงผมก็เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัว สำคัญแล้วนะครับจะเอาชุดเฟืองขึ้นไปประกอบนะครับชุดเฟืองท้ายนะครับประกอบกับเสื้อเฟืองท้าย ครับก็ต้อง ผมจะชโลมน้ำมันตอนนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ในตัวของ ลูกปืนเดือยหมูนะครับ หมุนเทสนะครับ โอเคให้น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยเข้าไปหล่อลื่นพวกชุดลูกปืน นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับตอนใส่เนี่ยอย่างที่ผมบอกใน อี พี แรกนะครับ อ่าเพราะว่าเราใช้ชุด ลูกปืนเก่าลูกปืนตลับเก่าเวลาใส่ อ่าผมแนะนำก็คือให้ทำการมาร์กแยกซ้ายขวานะครับ ตอนนี้อาจารย์นุก็แยกแล้วนะครับประกอบอัดลูกปืน ยกวาง ตรงนี้ก็ต้องมีน้ำมันครับ ครับในชุดเขาก็จะมี ตัวตัวล็อกประกับ ตัวปรับตั้งระยะ backlash มาให้นะครับในชุด ตัวนี้มาให้ชุดเดิมก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ตัว ชุดล็อกแล้วก็ตัวประกับนะครับอย่างที่ผมบอกเราต้องทำ mark เอาไว้นะครับของผมจะเป็นสีขาว กับตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องอยู่ฝั่งขวา ตัวนี้คันแน่นเข้าด้วยมือ นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญเพราะว่า มันเป็นสองส่วนนะครับแล้วก็มีเกลียวด้วยครับในชุดเขาก็จะแถมไปตัวเกลียวปรับตั้งตัว backlash ตัวนี้มาให้สองตัวนะครับแต่คนละขนาดนะครับตัวนี้เขาทำมาบางรุ่นที่ว่าใช้ตัวลูกปืนตลับเล็กนะครับตัวนี้นะครับเราจะใส่ ทางด้านเฟืองบายสีนะครับซึ่งฝั่งทางด้านเฟืองบายสีเนี่ยนะครับมันจะมีชุดลมตัวนี้อยู่นะครับที่จะต้องอสอดท่อลมทะลุช่องตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นชุดเดิมนะครับเนี่ยที่มากับรถนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็มันจะลำบากนะครับตอนที่เราสอดสายท่อทองแดงเนี่ยนะครับออกมาเพราะฉะนั้นมันจะมีมาให้สองตัวในชุดนะครับเราเลือกขนาดที่ มัน อพอดีกับตลับลูกปืนนะครับตอนนี้ก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ นะครับ ตัวเล็กเก็บนะครับ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งทางเฟืองบายสี นะครับ ขออนุญาตเอามาแบบนี้นะครับจะได้เห็น โอเคครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการวัดระยะ backlash ของชุดเฟืองท้ายนะครับซึ่ง ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับอาจารย์นุตอนนี้ก็ยังตั้งไม่ได้ก็คือการตั้งระยะ backlash นะครับก็คือระยะชิดระหว่างเฟืองตัวเฟืองใบสีนะครับกับเฟืองเดยหมูที่มันที่มันตั้งขึ้นนะครับคือระยะห่างมันต้องมีระยะฟรีนะครับทีนี้วิธีการปรับตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวตลับตัวเกลียวปรับตั้งเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็คือถ้าเราอัดด้านนี้เข้าแน่นๆนะครับแสดงว่าตัวเฟืองบายสีเนี่ยนะมันจะดันไปฝั่งโน้นนะครับซึ่งตัวเฟืองเดยหมูก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะแน่นนะครับตัวนั้นคือถ้าระยะห่างเนี่ยเราก็ปรับฝั่งด้านนี้นะครับเข้าไปถ้าเกิดว่ามันชิดเกินนะครับเราก็ต้องคลายตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัว ตัวฝั่งโน้นนะครับขยับตามมานะครับตอนนี้อาจารย์นุขอตั้งระยะ backlash ก่อนนะครับซึ่งในคู่มือนะครับระยะ backlash จะอยู่หน้าสุดท้าย นะครับผม ก็จะเขียนว่าระยะ backlash นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับก็คือเป็นค่ามาตรฐานนะครับสำหรับชุดเฟืองท้ายตัวนี้นะครับผมโอเคอาจารย์นุขออนุญาต วัดตั้งค่า backlash ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมวัดระยะ backlash นะครับเสร็จแล้วนะครับ มีการเช็คแรงบิดแรงขันนะครับของน็อต ตัวประกับลูกปืนนะครับตัวนี้ใช้แรงขันอยู่ที่ เจ็ดสิบ หน่วยเป็นฟุตปอนด์นะครับตามคู่มือก็คือเจ็ดสิบฟุตปอนด์หรือเก้าสิบห้านิวตันเมตรนะครับตอนนี้อาจารย์นุทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบตัวหัว ยิงลมนะครับเข้ากับตัวชุด ชุดชุดแอร์ล็อกเกอร์นะครับตัวนี้ขั้นตอนก็คือมันจะมี ในส่วนของซีลซีลอยู่สองตัวนะครับสองฝั่ง ก็ ควรระวังนะครับระวังอย่าให้ไอตัวซีลตัวนี้ฉีกขาดหรือว่าปลิ้นนะครับในขณะที่เรา ประกอบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องชโลม น้ำมัน นะครับน้ำมันนิดนึงนะครับหล่อลื่น นะครับ เพราะว่าประกอบเข้าไปแล้วเราต้อง test ด้วยนะครับ test ด้วยอ่ามันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับไอตัวบาร์ตัวนี้เข้าข้างใน อ่าตัวนี้นะครับที่มีตัวหนังสือเนี่ยออกข้างนอกนะครับระวังนะครับ O-ring มันจะปริ้น ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัว O-ring ฉีกขาดนะครับลมก็จะรั่วนะครับและก็ ตัวนี้นะครับวิธีการ ดัดท่อทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็คือเราต้องม้วน ม้วนคืนก่อนนะครับม้วนแบบนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเราดึง ดึงออกมาอย่างนี้เลย ท่อทองแดงมันจะเกิดการบิดตัวเป็นเกลียว นะครับตัวนี้ก็ ออกไปก่อน <coughs> แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ นะครับที่จะล็อก นะครับเราล็อกจากจุดนี้กับจุดนี้นะครับ วิธีการล็อก เกือบแล้วครับ เกือบลงร่องแล้ว เหลือนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกไม่ให้ตัวนี้ขยับนะครับเวลาที่ เฟืองท้ายมันหมุนไปนะครับมันก็จะล็อก ตัวหัวลม เหลือนิดนึง ลงแล้วนะครับ ครับตำแหน่งนี้ก็คือตัวปิ้นล็อกนะครับก็จะล็อกไอ้ตัวนี้นะครับมันจะมีบ่าไม่ให้หลุดออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็ขาเกี่ยวจะเกี่ยวกับตัว ตลับปรับลูกปืนข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิ้นล็อกตลับปรับตั้งลูกปืนนะครับโอเคตัวนี้ขันแน่น นะครับต่อไปนะครับจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับตอนดัดท่อทองแดง เพราะว่าท่อออก นะครับของเราอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้วิธีการดัดนะครับ เราต้องดัด ตัวนี้ผ่านมานะครับแล้วก็ เราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับว่าตรงนี้มันก็จะมีเสื้อของชุดเฟืองท้ายอยู่เพราะฉะนั้นแล้วการดัดท่อตัวนี้นะครับเราต้องดัดเผื่อมานะครับแล้วก็มามาอ้อมไอตัวชุดเฟืองบายสีนะครับแล้วก็ม้วนลงมาแล้วออกมาข้างนอกตรงนี้นะครับโอเคอาจารย์นุเดี๋ยวขออนุญาต ดัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนก็คือการประกอบตัวชุด ชุด fitting นะครับเข้ากับตัว ท่อนำตัวนี้นะครับโดยมันจะมีอุปกรณ์นะครับมี O-ring สองตัวนะครับมี spacer อยู่ตรงกลางแล้วก็มีตัวเหมือนกับตัวขันดัดตาไก่ประมาณนี้นะครับ ท่อนะครับท่อทองแดงเนี่ยนะครับเราจะสอดผ่านด้วยตัวที่หนึ่งก็คือ O-ring เข้าไปนะครับตามด้วย spacer แล้วก็มี O-ring อีกตัวนะครับตัวนี้ก็คือมันจะไปล็อกไอตัวท่อทองแดงเนี่ยนะครับไม่ให้หลุดนะครับแล้วก็มีขันตัว สกรูตัวนี้อัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้มันต้องฝังอยู่ข้างในนะครับก่อนอื่นนะครับมันโผล่ตัวนี้คือผมเผื่อเผื่อตัดนะครับตัดเสร็จเราต้องยัดเข้าไปข้างใน ตัวท่อทองแดงตัวนี้นะครับมันก็จะมีการถอย ถอยหลังนิดนึงนะครับตัวนี้ต้องเผื่อแล้วค่อยมาดัดอีกทีนึงตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัด ตัดท่อทองแดง ก่อนนะครับ ผมก็จะพยายามตัด ตัดให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือ ตัดแล้วเราต้องดัน ไอตัวท่อทองแดงนี้กลับหลังอีกนิดนึง แสดงว่าตัด ต้องตัดยาวเลยครับเนี่ยด้วยพื้นที่ตำแหน่งด้วย คือบางท่านจะถอดมาตัดข้างนอกก็ได้มั้งเนี่ยเดี๋ยวนะครับ มันจะมีวิธีนี้ครับ เนี่ย ถ้าจะให้ง่าย ตัวนี้ออกก่อน เอาใหม่ ผมจะตัดใหม่ เอาแบบนี้แบบเนียนๆเลย มันจะตัดให้สั้นกว่านี้อีกนิดนึง สวย สวยนะครับสวย ตัวนี้ต้องช่างประปานะครับ ตอนนี้เก็บ ตรงปลายท่อนะครับเพราะว่ารอยตัดมีดตัดมันจะเป็นสันนูนขึ้นมา กระดาษทรายนะครับ ตัวนี้เข้าแล้ว ตามลำดับนะครับโอลิงไปก่อนครับตัวที่หนึ่ง ตามด้วย spacer ครับ กับ spacer นี้จะ พอดีกับรูข้างใน นะครับ ตามด้วย O-ring นะครับ ตามด้วยสกรูนะครับอันนี้ ชึบ ตัวนี้ก็เสร็จ แล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับเราต้องมาดูข้างในด้วยนะครับเสร็จแล้วเราต้องมาจัดท่อใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าตรงที่เข้าไปเนี่ยจะเป็นเฟืองเดยหมู นะครับต้องหักหลบ หลบหน่อยพระเอกมา ต่อไปก็คือ ตัวชุดท่อ นะครับตัวนี้ จินตนาการนะครับเพราะว่า เราต่อขึ้นมาต้องมีท่อ ลมอีกนะครับ นะครับก็คือชุดนี้นะครับที่เราจะต่อเข้าไป ชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชุดนี้ก็คือต่อจากท่ออ่อนนะครับ ผมจะประกอบตัวนี้ไปก่อน นะครับประกอบตัวนี้ไปก่อน คันก่อนผมเอาขึ้นมาประมาณนี้ ติดนะครับถ้าประมาณนี้มันก็ต้องอยู่ประมาณนี้ก็จะมีแหวนให้นะครับแหวนอลูมิเนียมแบบนี้นะครับไม่มีอะไรครับตัวนี้ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ปิดด้วยตัวนี้ นะครับตัวนี้ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ผมกลัวมันไปอุดท่อทางลมนะครับถ้ามันเกิน ใส่ประมาณนี้ สามรอบ มาประมาณนี้ อึ๊บ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว ที่เราจะต่อกับตัวท่อลมอ่อนนะครับซึ่งมีชุด ตัวนี้อยู่ข้างใน นะครับดูในตำรา นะครับมันก็คือจะคือชุดนี้นะครับแต่ ท่อตัวนี้ยังยังไม่ประกอบนะครับผมจะประกอบตัว fitting ตัวสกรูขันตัวตาไก่ เก็บไว้ก่อนนะครับกลัวหาย อุ้ย อ่าตัวนี้ผมจะประกอบทิ้งไว้แค่นี้ก่อน นะครับตอนที่ประกอบใส่ตัวชุดท่อ เราค่อยมาขันแน่น โอเคจัดท่อครับจัดทรงท่อ ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับตั้งระยะ preload เฟืองท้าย backlash เฟืองท้ายเสร็จนะครับต่อชุดลมเข้าไปนะครับขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับ recheck อีกครั้งหนึ่งว่า ลมที่เราต่อเข้าไปในระบบเนี่ยมีจุดรั่วไหมนะครับ มันก็จะมีชุดเครื่องมือ test นะครับตอนนี้ ก็ต่อชุดเครื่องมือ test เข้าไปนะครับเราประกอบเหมือนกับ ตอนใช้งานจริงทั้งหมดเลยครับชุดชุดอยู่ข้างในนะครับทีนี้เราก็ใช้ตัวเกจวัดเช็ครั่วนะครับต่อลมเข้าไป นะครับตอนนี้อาจารย์นุจะสาธิตวิธีการ test นะครับต่อเข้าไปเสร็จนะครับ หนึ่งการ test ตัวนี้ก็คือหนึ่ง test รั่วสอง test ว่าชุดเฟืองท้ายเนี่ยมันทำงานไหมครับโอเคนะครับลองฟังเสียงนะครับผมจะเอา ไอตัวไม้เนี่ยนะครับวางตัวนี้จะได้ยินเสียงตอนที่มันทำงานไหมนะครับ ผมเปิดลมนะครับ มันจะดังตับครั้งหนึ่งนะครับ เกจตอนนี้ผมจะ test เอาไว้ตอนนี้แรงดันลมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า บาร์นะครับผมก็จะ test ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ test ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับว่า ชุดลมข้างในเนี่ยมีการรั่วไหมครับอย่างน้อยห้านาทีนะครับ test ไว้โอเคนะครับตอนนี้ก็ชุด แอร์นะครับชุดลมข้างในก็ทำงานปกตินะครับก็ หลังจาก test ผ่านแล้วนะครับอาจารย์นุก็จะประกอบในตัว ชุดเฟืองท้ายในรถนะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นการประกอบชุด แอร์ล็อคเกอร์ นะครับรายละเอียดทุกอย่างนะครับอาจารย์นุได้อธิบายลงไปแล้วนะครับอาจจะไม่ครบทุกขั้นตอนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube นะครับผมอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Channel ด้วยนะครับดำเนินการโดยดำเนินการโดยอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ มาที่เดียวครบจบทุกปัญหานะครับต้องอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับสวัสดีครับ